คลิปบินลอยตัวบนอากาศทำง่ายเวอร์ผ่านแอป CapCut สำหรับวิธีการถ่าย 1. ถ่ายตัวเราเหมือนกำลังลอย 2. ถ่ายพื้นหลังเอาไว้ที่เป็นเฟรมเดียวกันนะ พอเราถ่ายเสร็จนำคลิปมาตัดกันในแอป CapCut เลย โดยนั้นเนี่ยจะไปกดภาพซ้อนที่คลิปตัวเราให้อยู่ด้านล่างคลิปพื้นหลัง แล้วนำคลิปตัวเราที่อยู่ด้านล่างไปลบพื้นหลังที่ Cut Out พอลบพื้นหลังเสร็จต่อมาคือตอนเราลอยตัว เราก็จะใช้ keyframe ในการทำนะ โดยไปที่ต้นคลิปที่อยู่ด้านล่าง แล้วกด keyframe ตรงนี้เลื่อนออกมาสักหน่อย แล้วทำการลากตัวเราให้ขึ้นไปด้านบน ซึ่งสามารถขยับขยายได้ตามใจชอบเลย ส่วนต่อมาก็ขยับออกมาสักหน่อย เพื่อทำให้ตัวเราลงมานั่งแบบเดิม โดยการเลื่อนลงมาที่เดิมแบบนี้เลย แค่นี้ก็ได้คลิปเท่ๆอย่างนี้แล้ว ถ้าใครอยากได้